โอเคฮะทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมทำการมาใช้หินธาตุชั้นยอดจำนวน เจ็ดสิบหก อันเนี่ยในการสุ่มหารากนาทุกคน King of the Sea คือฉายาของรากนานะผมบอกเลยเป็นเจ้าของโจรสลัดนั่นแหละและใจผมได้ทำการแผ่ skill มาคร่าวๆเนี่ยก็ถือว่าดีใช้ได้นะทุกคนสาย buff พลังโจมตีอะไรอย่างงี้ฮะโอเคเลยแล้วก็การออกแบบมาเนี่ยถือว่าแบบหืม มันก็นะทุกคนเราต้องเซ็นเซอร์กันหน่อยแหละถ้าก่อนเริ่มการไปสุ่มลูมิลามาทุกคนก็มาสุ่มรากนาตามสัญญานะ
Okay.
อาร์ติชัตเตอร์ลูมิลาเนี่ยเราสุ่มภายในแค่สองครั้งเท่านั้นนะเราก็ได้มาแล้วเรามาดูล่านาดีกว่าทุกคนว่าเราจะสุ่มกี่ครั้งได้ทุกคนมาแล้วก็มาเดินไว้ทุกคนก่อนที่ทุกคนไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่อง JetZero ไว้ทุกคนโอเคปะลุยเลยฮะเฮ้ยขอสักสามสิบครั้งได้ไหมเนี่ยมาทุกคนมา สิบใบแรกมาหรือเปล่าเอ่ยไม่น่ามาทุกคนผมเดาเลยสีม่วงมาชัวร์ ว่าไงว่าเชียวสามหมดเลยฮะทุกคนยี่สิบใบทุกคนมา รวดเร็วทันใจ ชวบสีอะไรเอ่ยสีม่วงสามอีกแล้วมาคนสามสิบใบนะ มันการตีเพียงแค่ห้าสิบใบนะทุกคน ถ้ามาก่อนจะดีมากได้สีม่วงฮะ อันที่สี่สิบมาต้องมาละเดี๋ยววันนี้ เฮ้ยสีอะไรเอ่ยสีทองใช่ไหม โอ้สิ้นหวัง ดีหน้ามาแทนดีหน้ามาทำไมเนี่ย เหล่มาแล้วนะโอ้โหการตีหาเลย โอ้ยเอาไงดีวะทุกคนจิ้งจอกก็อย่าได้อันนี้ก็อย่าได้ทุกคนเอาไงดีวะ ต้องสุ่มต่ออะทุกคนมาจิ้งจอกนี่เดี๋ยวไว้รอดีเทอร์มันก็ได้ มาทุกคนอันนี้เย็นหลิงโอ้ยดีหน้าทำพี่ละ โอเคทุกคนตอนนี้แย่ละ จะมาไหมเนี่ยมาหรือเปล่าสีทองโอ้สีม่วง โอ้ยสิ้นหวังมีเวลาเพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้นทุกคนตอนนี้นะ มารอบสุดท้ายไม่ได้คือไม่ได้แล้วนะมาเถอะ เฮ้ยโอ้จบแล้ว มีหกอันทุกคนไม่พอนะซื้อไม่พอ ให้ตายเถอะดีน่า หนูเธอที่ทำแสบมากนะไม่พอทุกคนผมสุ่มไม่ได้แล้วแฮะ ผมขาดอีกแค่นิดเดียวเองนะผมบอกตรงผมขอไปหาเพชรมาเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันมาเนี่ยคนผมนำการไปหามาเพิ่มแล้วนะอีกสามอันพอดีเลยมามาคนรอบสุดท้ายนะถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็คือเกลือแล้วผมบอกเลยแต่ถึงเราไม่ได้รอบนี้เนี่ยผมก็ยังเหลือการันตีอีกแค่สิบครั้งก็ได้ เอส อาร์ นะคนผมก็ทำการไปสุ่มน้องชีราฮาก็ได้นะมากดไปแล้ว มาเถอะ สีทองใช่ไหมบอกทีเฮ้ยสีทองมา
呼んだ？私の迷える子羊ちゃん。あた峡谷が裁判
เอ้ย
バフォメットよ。呆然とした表情。私の大好物ね。
โอ้ มาสองตัวก็ <laughs> หมดคำจะพูดว่ะทุกคนหมดคำจะพูด โอ้การตีหายด้วยไม่เครียดเลย มาสองตัวก็จริงนะแต่หมดคำจะพูดนะทุกคนเฮ้ยไหนๆดีน่าก็มาแล้วมา เอาให้สุดนะไหนดีน่าอยู่ไหนอ่ะเอาไปเลย
私は旅人の。
หมดเขาจะพูดอ่ะทุกคนเอาจริงนะ ตอนตอนนี้คือในหัวแบบ กำหมัด อ่ะเอาไปสองดาวทุกคนดีน่าถึงแม้ตัวนั้นไม่ได้เก่งฮะทุกคน แต่มานะก็เอาไปเลย <laughs> ทุกคนโอเคคนก็ตามนั้นนะเราไม่ได้ละนาฮะทุกคนแถมการตีก็หายด้วยนะ งั้นไม่เป็นไรทุกคน see you again ฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน นะมันก็นะอย่างน้อยเราก็โชคดีที่เราได้รู้เวลาภายในยี่สิบครั้งทุกคนก็อย่างน้อยก็โชคดีนะโอเคฮะทุกคน see you again ฮะใช้หินธาตุชั้นยอดจำนวนเจ็ดสิบหกอันเนี่ยในการสุ่มหารากนาทุกคน King of the Sea คือฉายาของรากนานะผมบอกเลยมาเถอะ สีทองใช่ไหมบอกทีเฮ้ยสีทองมา
大好物。